ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ude36 Live นะคะ วันนี้นะคะเรามาไลฟ์สดกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครสงสัยเกี่ยวกับตัวเลขนี่สามารถ คอมเมนต์เข้ามาถามได้ในขณะที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้ที่บ้านใครฝนตกบ้างเอ่ย โอเค วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกลุ่มตัวเลขที่ เป็นเลขที่ บางคนอาจจะมีนะ แต่บางคนก็อาจจะไม่มี ถ้ามีแล้วก็จะทำให้มีความที่ขยันมากขึ้น วันนี้เราจะยกคู่เลขหนึ่งคู่เลข มาให้ทุกคน ฟังกันก็คือ จะเป็นคู่เลข ที่ มีเลขสามนะคะ คู่เลขที่มีเลขสาม ก็คือคู่เลขสามสิบสาม คู่เลขสามสิบสามนี้นะคะถ้าเกิดว่าอยู่ตำแหน่งไหนของเบอร์ก็ได้นะ อันนี้ นับ นับจากด้านหลังมาก็ได้หรือนับจากด้านหน้ามาก็ได้แต่ถ้ามีคู่เลขนี้ติดกันเนี่ยลักษณะเป็นไปตามที่บอกอันนี้ไว้หรือเปล่าลองลองลองฟังกันดูนะคะ อธิบายก่อนว่าคู่เลขนี้นะคะจะเป็นคู่เลขที่ ชอบการใช้กำลัง ใช้แรง มากกว่าใช้ สมอง ใช้แรงกายมากกว่า แต่ไม่ใช่สมองไม่ใช้นะสมองก็ใช่เหมือนกัน คู่เลขสามเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสามเนี่ยเป็นดาวอังคารนะคะ เป็นดาวนักรบ สามเนี่ยตัวเดียว ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะพอสามมีเบิ้ลสองตัวเนี่ย ก็เพิ่ม ความรุนแรงเข้าไปอีก ทำให้เป็นคนนี่เอ่อเป็นคนที่มี ความกล้ามากขึ้น มีการริเริ่ม สร้างสรรค์ รวมถึงการที่เป็นคนที่ อึดอดทน แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาหรือเรียกว่าบ้าพลังนั่นเอง กลุ่มเลขสามสิบสามนะคะถ้าจะอยู่ในตำแหน่ง ของการวางเนี่ยถ้าสมมุติว่าวางไว้ด้านหน้ายังไม่แรงเท่าวางไว้ด้านท้ายอันเนี้ยท้ายน่ากลัวกว่านะ ถามว่ามีดีไหมมันแล้วแต่คนนะถ้าเอาจริงๆแล้วอะก็ไม่ได้อยากให้มีแต่ถ้าคนขี้เกียจมากๆใส่ไปก็อาจจะมีความกระตือรือร้นมากขึ้น แต่ก็เหมือนเดิมเราก็ต้องดู ว่า มันอะ วางอยู่ติดกับเลขอะไรเลขถัดจากที่เราสมมติคุณจะวางเลขสามสิบสามใช่ไหม ตัวเลขถัดไปหรือว่าเลขหลังจากนั้นน่ะถ้าเกิดว่าคุณอะวางข้าง ข้างหน้าหรือข้างหลังเบอร์ที่มันติดกันน่ะ คุณต้องมาดูตรงนั้นอีกว่ามันน่ะ ติดกับเลขอะไร จะมีผลเสียต่อเบอร์หรือเปล่า เหมือนเดิมก็คือ สิบหลักเนี่ยอย่าให้มีเลขเสียนะคะแล้วก็ในการวางเนี่ยถามว่าวางได้ไหมวางได้วางแล้วจะทำให้เรา จริงๆแล้วสามตัวเดียวก็พอนะไม่ต้องแบบเบิ้ลสามสามนะ อาจจะเป็นสาม สามหกก็ได้วางติดกันอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน สาม สามเก้าก็ได้นะ อ่าแต่ถ้าสามสามเนี่ยวางเสียไหม บาง ต้องบอกงี้ก่อนมีเพื่อนคนหนึ่งใช้เบอร์สามสามบ้าพลังมาก วันๆทำนู่นทำนี่อยู่นิ่งไม่ได้ ถ้าคุณชอบสไตล์แบบนั้นใช้ได้แต่ถ้าคุณไม่ได้ชอบแบบนั้นใช้ไม่ได้ เพราะว่าใช้แล้วมันจะเหนื่อยมันทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา แล้วก็กลุ่มเลขนี้นะคะถ้าใช้แล้วก็ต้องระวังนิดนึง จริงๆแล้วไม่ค่อยแนะนำให้เลขนี้ใช้ด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณอยากจะใช้มันจะเป็นเฉพาะด้านเฉพาะอาชีพ ถ้าจะเป็น อาชีพ อ๋อต้องลืมบอกลืมบอกไปว่าเลขเลขสามเนี่ยเป็นเป็นเลขของธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟ ก็จะทำให้คนที่ใช้เลขเนี้ยเลขสามสามเนี่ยจะใช้แล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ใจร้อน อันนี้คือข้อเสียของของของเลขนี้นะ สามสามเนี่ย ใช้แล้วเนี่ยจะใจร้อน โมโหง่าย โกรธง่ายเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรง นะคะและเป็นคนที่ กล้าบ้าบินอ่ะ อ่า ถ้าคุณชอบสไตล์นี้ก็แล้วแต่ อ่า แล้วแต่ ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะแล้วแต่คนด้วยแล้วแต่ ว่าคุณจะเลือกอันไหน แต่ถ้าเกิดว่า คุณมีเลขนี้อยู่แล้วถามว่าต้องเปลี่ยนไหมให้ดูเลขข้างหน้ากับข้างหลังที่ต่อจากสามสาม ว่ามีเลขเสียหรือเปล่าถ้ามันชนกับสามหนึ่งเปลี่ยนเลยชนกับสามศูนย์ก็เปลี่ยนทันที นะคะ ไม่ต้องรอ หาเบอร์ใหม่ ง่ายกว่า แต่เดี๋ยวนี้อาจจะยากแล้วนะไม่ได้ไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยก่อน ก็อาจจะดูเลขที่ดีกว่านี้หรือไม่มีตัวนี้เลยก็ได้จะไปหาคู่เลขอื่นก็ดี ส่วนใช้เลขนี้แล้วจะเก็บตังค์อยู่ไม่อยู่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ตัวเลขทั้งหมดเวลาเราดูเนี่ยมันก็ต้องดูตัวเลขทั้งหมด แล้วก็ดูการวางหลักนะคะว่า ตัวเลขในเบอร์มีอะไรระหว่างที่เราไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใคร เอ่ออยากสอบถามเกี่ยวกับเบอร์สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างตอนตอนไลฟ์ตอนนี้เลยนะเดี๋ยวตอบตอบให้เลย ตอนนี้นะคะจบไลฟ์แล้วไม่มีนะคะ อ่า ส่วนถ้าสามสามเนี่ยอยู่ในทะเบียนรถเนี่ยก็อันตรายนิดนึงจะเป็นคนที่ขับรถเร็วมาก กระชาก ขับรถแบบกระชากอ่ะ ก็คือ แนะนำให้ใช้เลขอื่นมากกว่า ก็ยังยืนยัน ว่าเลขนี้ไม่ยังไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ จริงๆแล้วเลขเนี่ยมันมีหลายเลขนะเราหาเลขที่เป็นเลขขยันเลขอื่นได้นะคะพูดถึงในเราพูดถึงตัวเลขนี้ในกรณีที่ คนที่มีเลขสามสามอยู่ในเบอร์อยู่แล้วนะ ส่วนถ้าเกิดว่าคนถามว่าอ่ะแล้วมีเลขที่บ้านอะไรอันนั้นคือคุณต้องดูเวลาดูเนี่ยมันจะมันจะมีหลายอย่างนะเราพูดถึง ศาสตร์ไทยนะเราไม่ได้พูดถึงศาสตร์จีนนะ ถ้าศาสตร์จีนเนี่ยจะให้อีกความหมายหนึ่ง นะคะ ศาสตร์จีนจะให้อีกความหมายหนึ่งนะวันนี้เราพูดถึงศาสตร์ไทยก่อนนะ อ่ะทีนี้เนี่ยเวลาดูบางทีถ้าถ้าถ้าเลขจะ เลขเลขที่บ้านนะคะมันก็ต้องบางคนเขาก็จะ ไม่รวมไม่รวมผลรวมบางคนก็รวมผลรวมบางคน แล้วแต่แล้วแต่อีกว่าเขาจะ ยึดแบบไหนอีกอะ อ่ะ เหมือนทะเบียนรถอะ จะรวมตัวอักษรบางคนก็ไม่รวมตัวอักษรก็แล้วแต่ว่าคุณที่เป็นเจ้าของรถเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากจะ เลือกแบบไหนอะ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะคะแล้วแต่แล้วแต่เรา แล้วแต่ความ เชื่อของบุคคลแล้วแต่ ดุลพินิจของแต่ละคน นะคะบางคนอาจจะไม่เชื่อเลยก็ไม่ผิด อ่า แต่ถ้าถามว่ามีเลขนี้ ถ้าจะเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนดีกว่าแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ถามว่าก็คือที่บอกไปว่าตัวเลขมันมีผล ยังไงก็คือได้บอกไปข้างต้นแล้ว ไหนขอดูซิว่า มี การ ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ โอเคงั้นวันนี้เราขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็สามารถรับชมคลิป ได้ ใน วิดีโอด้านล่างนะคะยังไงก็ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ